สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ตอนนี้เราอยู่กันที่
ค่ะ ร้านโกตั้มติ่มซำค่ะ
สาขาลาดพร้าวครับ
ใช่ สาขาลาดพร้าว
อยู่กับใคร
อยู่กับพี่วีค่ะเป็นเจ้าของร้านที่นี่ใช่
ครับ ครับผม
พี่วีเวทเพิ่ม อดีตทำงานเกี่ยวกับสนุกเกอร์
มาเป็นผู้ตัดสิน
ติด
แสงโสมหกแดงอะครับแสง
หกเลยอ๋อค่ะ
ครับ ก็ถ้ามาเข้าจากทางลาดพร้าวก็คือเข้ามาทางซอย101แล้วก็ตรงเข้ามา แล้วก็มองทางขวามือครับปากอยู่ตรงปากซอยแยก38ครับ
ค่ะ
แล้วอีกด้านหนึ่งนะครับ
อีกด้านหนึ่งก็คือสามารถเข้ามาจากทางโพแก้วคือทาง นวมินทร์นะครับนวมินทร์โพแก้ว ก็ วิ่งเข้ามาแล้วก็เลี้ยวซ้ายตรงวัดบึงทองหลาง แล้วก็ร้านจะอยู่ทางซ้ายมือเลยโลตัสมานิดนึงครับปากซอย 38สังเกตปาก
ค่ะ อืม
โอเค
ซอย38
พาชมร้านเลยบรรยากาศด้านหน้ามีอะไรให้ผมเห็นไหม
ค่ะ
อันนี้เป็นครัวด้านหน้าครับ ก็คือ
อ่า
อาหารทุกอย่างเราทำจากตรงนี้แล้วก็นำไปเสิร์ฟลูกค้าเลยครับ
ก็คือทำโชว์เลยใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ก็เป็ดหมูกรอบทุกอย่างเลยครับบางกุเต๋โจ๊ก
ทำสด อืม ค่ะ
ครับเผาหยกก็คือของจะออกจากตรงนี้เลยครับ
ว้าว
แล้วก็พนักงานก็นำไปเสิร์ฟที่โต๊ะ
นี่โต๊ะ
มี
มีกี่โต๊ะคะ
มีโซนด้านหน้า
ประมาณ30โต๊ะครับ มีโต๊ะ30โต๊ะ
พาเดินเลย
บรรยากาศร้านดีมากๆเลยนะคะ
อันนี้ก็เป็น
อันนี้เป็น
เมนูติ่มซำ
ค่ะ
เวลาก็เหมือนเวลาเราสั่งอาหารปกติเราสั่งตามเมนูใช่ไหมอันนี้ก็คือลูกค้าเดินมาหยิบเองเลยหยิบใส่ถาดใส่ถาดแล้วก็ไปเสิร์ฟ
อ่าฮะ ใช่ค่ะ ไปให้พนักงานแล้วก็
ใช่ไปเสิร์ฟให้ที่แคชเชียร์แล้วเราก็ไปนั่งรอแป๊บเดียวแล้วเดี๋ยวเดินตามไปเสิร์ฟที่โต๊ะร้อนๆใช่ครับเลือกอยากจะทานอะไร
อ๋อ ก็เหมือนเราเดินมาเลือกได้เลยใช่ไหมคะว่ากินอะไรแล้วก็เอาไปวาง อืมอันนี้คืออะไรคะ
ไข่อันนี้ไข่เค็มลาวาอันนี้เกี๊ยวกุ้ง
ไข่เค็มโอ้
กุ้ยช่ายทอดครับอ่าฮะครับ
ค่ะอันนี้เป็นเมนูทอดหมดเลย
ฝั่งนี้เป็นเมนูทอด
อันนี้คือหมายความว่าเราต้องเอาไปนึ่งหรือว่าไปทอด
อันนี้คือเอาไป
อันนี้ไปนึ่ง
นึ่งครับอันนี้เมนูติ่มซำเอาไปนึ่ง
อ๋อ
ครับ
อย่างนี้ราคาเดี๋ยวนะมีบอกราคาบอกด้วยนี่
ค่ะ
ไม่มีบอกราคาครับ29 บาทครับ
อืม อุ้ย
29 บาท
ครับ ไม่แพงครับหยิบแล้วต้องหยิบอีกครับ
ไม่แพง
อ๋อ
เขาบอกว่าน้อย
น่ากิน
<laughs>
หมายถึงว่าให้น้อยเหรอคะอ๋อ
ใช่ ตอนแรกก็เข้าใจว่าอร่อย
อันนี้ก็เหมือนกัน
อ่าอุ้ยน่ากินมากเลยค่ะ
มีฮะเก๋าขนมจีบ
แนะนำนะครับถ้าเก่าต้องลองต้องลอง
อันนี้ใช่ไหมคะ
ทั้งสองอันเลยแล้วเราอันนี้จะเป็นเป่าฮื้อ ฮะเก๋าเป่าฮื้อคาเวียร์
เป่าฮื้อคือหอย
ใช่ครับที่อยู่ข้างบนนี่ครับอันนี้ฮะเก๋ากุ้ง
อ๋อ ฮะเก๋ากุ้ง
โหแพงนะเผาเฮือ
แนะนำต้องลองห้ามพลาด
แต่ทำไมราคาถูกมากเลยอ่ะ
คือทั้งหมดเนี่ยมีสองอย่างนี้อร่อยนอกนั้นไม่อร่อย
ห้ามพลาด ก็
อ้าว
พอกินได้กินได้ก็กิน
อ้าว
อืม อันนี้เป็นซาลาเปาครับซาลาเปาเราก็จะมีหลายอย่างช็อกโกแลตเผือกลาวา
ค่ะ
charcoal ไข่เค็มนี่เป็น signature ของเราเลยครับ
อืม
ปึ๊บไส้ทะลักเราถ่ายได้แล้วแกะปึ๊บไส้ทะลักออกมาเลย
อ๋อว้าว
คัสตาร์ดแล้วก็ส่วนหมั่นโถ
ค่ะ อืม
เราก็ให้บอกกับทางแคชเชียร์ได้เลยว่า จะนึ่งหรือทอด
เลือกได้
เลือกได้จะนึ่งหรือทอดครับ ร้านเราก็จะมีโซนทางด้านหน้าร้านแล้วก็ด้านล่างนี้ส่วนข้างบน
ค่ะ
ก็จะเป็นโซนยกระดับขึ้นไปครับแต่ร้านเราก็จะเป็น open air แต่ไม่ร้อนนะครับแล้วก็ เราก็จะตกแต่งไว้ให้ ถ่ายรูปเช็คอินอะไรได้เหมือนเราอยู่ประเทศจีน
ไหนครับไหนไหนไหนพาไปดูหน่อย
อันนี้ก็ถ่ายรูปได้อะไรได้นะครับที่ตกแต่งไว้ให้
อ่า
ส่วนทางด้านทางเข้าห้องน้ำตรงนี้ก็เป็นจุดไว้ให้ถ่ายรูปเล่นนะครับ ครับ
เดียวก็ไปชัดลองโพสท่าดิลูก
ว้าว
อันนี้มันเหมือนนั่งอยู่หน้าบ้านอะไรอย่างเงี้ยครับ
ว้าว ว้าว feel ได้เลยนะคะ นี่
แล้วนู่นก็ถ่ายรูปนู่น
โห ค่ะ มีจาก
อันนี้ก็จะเป็นเหมือนเข้าต่อเข้าซอยมาอะไรอย่างเงี้ยครับ เนี่ยเอาไว้ ได้ดิเอาไปส่งเขาก่อนแล้วก็เรามาเลือกถาดใหม่ไง
อันนี้คือเรามาเลือกแล้วไปส่งเขาอะเหรอ
โอเค ใช่ให้พี่พนักงาน
นี่ไงวางตรงนี้เลย เอาชาโคอีกป่ะเอากี่ลูก
เอาไปให้พี่เขาให้ไทย พี่นัท แล้วก็หนูนับคู่หมดเลยหนูเป็นคน
เหี้ยเลยอ่ะ
ไม่ใช่ มันจัดสายกันแบบตลกป่ะพี่
เดินไปเดินมากาแฟไปทิ้งไหนแล้ววะเนี่ย
อุ้ย
ผัด
อ่ะ
ผัดหมี่ฮ่องกงครับ อันนี้
ค่ะ
ให้พี่วีก็อธิบายแต่ละจานก่อนลูก
อธิบายเมนูให้หนูดูหน่อยค่ะ
เริ่มตั้งแต่นี้
อ่า
เปิด
หม้อดำ
หน่อย โอ้ผมไม่ชอบเลยเปิดหม้ออ่ะเขาบอกหม้อดำด้วยอ่ะ
หม้อดำ
มันคืออะไรครับ
อันนี้เป็นปากุเตะครับปากุเตะรสชาติของเราจะเข้มข้นครับปรับสูตรให้ถูกปาก คนบ้านเราครับ
อ๋อค่ะอันนี้
ผัดหมี่ฮ่องกงครับ
ผัดหมี่ฮ่องกง
ฮ่องกงที่สอนอไหนครับพี่ บ้านของลุงผัดที่ฮ่องกงหรือผัดที่ไหนลาดพร้าว
เดี๋ยวต้องย้ายคณะแล้วดูแล้วผม
อันนี้เหรอคะ หนูเห็นคนสั่งเยอะมากเลย
หมูกรอบ
อร่อย
ครับหมูกรอบ
เอาให้ไปพัดลองชิมดิ
ชิมชิม
อันนี้กินได้ไหมกุ้ง
อร่อย
บอก
อร่อย
แข็ง
อ้าวไม่ใช่ต้องอร่อย
เหล็กโยกเลย
อ่า
นุ่มนุ่มนุ่ม
ไปเอานี้ไป
ไข่กระทะ
อันนี้เป็นอาหารที่แบบ
เป็น
เป็นไข่กระทะ
ไข่กระทะโอเค
ก็เป็นเมนูอาหารเช้าครับพี่ก็คือเราจะมีปลาท่องโกะด้วยนะปลาท่องโกะเมื่อกี้
อ่า ค่ะหมดไปแล้ว
หมดไปแล้วพอวางปุ๊บไม่เหลือเลย
อุ้ยแต่ปลาท่องโกหนูบอกเลยว่าอร่อยมากค่ะ
จะเป็นซอสชาไทย
ใช่แล้วมาคู่กับอันนี้
โจ๊กก็คือสามารถสั่ง
โจ๊ก
ดูดีมาก
โจ๊ก กินกับ ปลาท่องโกะได้ครับพี่ เป็นเมนูอาหารเช้าแต่ว่าเราขายทั้งวันเลยนะ
อ๋อ
ไม่จำเป็นว่าต้องมาเช้า
เนี่ยไล่ไปไล่ไป
ค่ะ อันนี้คือ
เผือกลาวา
ไส้เผือกลาวาเฮ้ยต้องบีออกมาปะ
ไหนบีเด้บีเด้พี่ยอดบีหน่อย
โอ้ต้องไม่จานมาวัด
พี่ยอดบี
แย่แล้วมั่วหรือเปล่า
เอาไปพัด
โอ้ยใช่ใช่ใช่
โอ้ ย
เอาพอแล้วพอแล้วเดี๋ยวโอ้โหไหลละ
มันเป็นเผือกใช่ไหม
เผือกลาวาครับไส้เผือกลาวา
ช้ำ
อันนี้เหรอคะเราอันนี้
กุ้งทอดอันนี้เป็นเมนูทอดแต่ว่าก็คือจะมีปกติเราก็จะมีป้ายบอกแต่อันนี้คือเป็นกุ้งทอดแต่ผม มันเมนูเราหลายอย่างบางทีเราจำแบบเป๊ะๆไม่ได้
นี่พี่ป่าอันนี้เขาบอกเป็น signature
ที่อันนี้ charcoal ไข่เค็มลาวาก็คือจะ
อยากบีอ่ะ
ลองต้องลอง
ยอดอ่ะเกล ไม่ฉีกกินเลย
สองมือแหวกเลย
จริงเหรอ
ร้อนอ่ะ
ไม่ร้อนแล้วไม่ร้อนแล้วมา
วางครึ่งชั่วโมงแล้ว
อุ้ยมันต้องบี
อุ้ยอุ้ย
เอากินดิ
แกะกระดาษออกก่อน
กินดิกินดิ โอ้โหกินดิ
มันร้อนอ่ะ
กระดาษ
อ๋อ
ออกก่อน
โอ้เป็นไงลูก
วิเจลอยากกินกระดาษลูกอ๋อไม่ทันแล้ว
อร่อยค่ะ
อร่อยถึงกับกินกระดาษเข้าไปเลย
อันนี้ข้าวหยกเมนู signature เหมือนกันหมู
อืม
ตักมันขึ้นมาหน่อยตักมันขึ้นมาโชว์หน่อย
นุ่มมาก ครับหมูของเราจะนุ่มมากเวลาหมูเราจะตุ๋น8 ถึง 10 ชั่วโมงครับ
โห
แล้วก็ผักที่เห็นนี่ที่เป็นกระฉ่ายไม่ใช่ผักกาดดองนะครับครับตัว
อันนี้ใส่ผัก กันกระฉ่ายเหรอ
ก็คือเวลา
ให้ยอดชิม
อาหารเจ อาชิมเลยเราคีบกินเองเลยได้ติชมหมูด้วยเป็นไง ของเราให้มาแบบเน้นๆเลยครับคนที่ชอบกินกระฉ่าย
อุ้ย อันนี้จานละเท่าไหร่คะ
อร่อยอร่อย
ร้อนพอเลย
รสมันเป็นไงเป็นไงอธิบายหน่อย
อร่อยอ่ะ
มันไม่เอาเด็ก
ไม่หวานหอม
ละลายไหม
ไม่ใช่
ละลายเหมือนละลายแล้วตอนนี้
ก็
อันนี้คือ
อัน นี้ขาไก่
ขาไก่
ครับ
แล้วก็มีหมู
ครับ
แล้วเนี่ย
อันนี้ก็ตัวนี้ก็ลูกค้าชอบทานนะครับเป็นฮะเก๋าเป่าฮื้อคาเวียร์อันนี้ก็เป็นฮะเก๋ากุ้งนะครับ
ผักเก๋า ฮะเก๋า
เขาบอกที่นี่ทีเด็ดเหรอ
ครับ เด็ดครับ
ใช่
เพราะว่า
อร่อย
ให้น้อย
ไม่
อ๋อ
ที่เดียวไม่เคยพอ อันนี้กุ้งซอสเสฉวนครับ
อืม
หมูแดง
หมูแดง
ไปพัดอีกทีเด้ชิมหน่อยลูก
ชิมหมูแดงหมูแดง
อันไหนคะ
หมูแดงหมูแดง
อ๋อนึกว่าให้หนูชิมกุ้ง
อร่อยก็บอกอร่อยนะไม่อร่อยก็ต้องบอกว่าอร่อย
อ้าว
แล้วนี่อะไรเนี่ย
มี
โอ้โห ที่พูดถึงอ่ะนะ
มันต้องกินกับนี่
อ่า
อืม
นี่นี่อันนี้ก็
เป็นไงลูก นุ่มไหม
อืม นุ่มมากค่ะ
นี่อะไรลูก
อันนี้ค่ะ
กุ้ง ผงกะหรี่กุ้ง
หมดปลากระพงนึ่ง
ปลากระพงนึ่งซีอิ๊ว
กระพงคือซีอิ๊วครับใช่ครับ
ซีอิ๊ว อันนี้คือ
เจ้าของจำชื่อเมนูนะ
กุ้ง
กุ้ง
กุ้งกุ้ง
ก็คือ
กุ้ง
ติ่มซำอ่ะ
ค่ะ
อ่าฮะ
นึ่ง
อันนี้คือแซลมอน
อันนี้แซลมอนแซลมอน ครับ
แซลมอน
โอเค
ค่ะ
โอ้ เป็นไงสภาพ
สภาพ
โอ้โหรู้เลยนะอะไรอร่อยอ่ะ โอ้โหสภาพ อ่ะ เป็นไงบ้าง
ค่ะ
อร่อยสรุปว่าเป็นไงบ้าง
อร่อย
เดี๋ยวถามวันนี้ก่อน
เป็นไงบ้างคะ
ยังเคี้ยวอยู่เลย
อ๋อ
อ่ะสรุปว่า
เป็นไงครับติชมได้นะครับมีอะไรแนะนำบอกได้เลยครับ
นั่งเลย
ก็ อร่อยเกือบหมดทุกอย่างเลยค่ะ แล้วก็
หมดทุกอย่าง
หมดทุกอย่างจริงๆใช่ค่ะเดี๋ยวห่อกลับไปด้วยนะคะห่อกลับไปกิน S1
ได้ห่อเดี๋ยวห่อแล้วห่อกลับไปได้หมดเลย
ค่ะ
อันนี้บอกแล้วหยิบครั้งเดียวไม่เคยพอ
เพราะว่า
น้อย
<laughs> ให้น้อยนะ ค่ะ
ขอขอบคุณเจ้าภาพ
ขอบคุณเจ้าภาพเอ้ย
อุ้ยเจ้าภาพลงบุญ
ลุงบูนโซเซตี้นะคะคนถือหลังกล้อง
รู้ว่าทั้งหมดที่เท่าไหร่
หมายถึงที่จานน่ะเหรอเขาเก็บไปบ้างแล้ว
ราคา
ราคา
เดี๋ยวต้องรอเช็คบิลอ่ะ
เห็นพี่เขาบอกประมาณ 5,000 กว่าบาท
600-700 600-700
อ๋อ
ไม่ถึงลดให้แล้ว600-700ก็เหลือประมาณ5,000กว่าบาท
อย่าลืมนะครับ
ค่ะ
โกตั้มติ่มซำ ลาดพร้าว101ครับ
ค่ะ มาชิม
มาหาคนนี้นะครับ
ครับ
พี่เขาจะโบกรถอยู่
บอกเลยว่ามาจาก ไหน
เอ็ดวัด
รายการอะไร
Snooker Society
อ่า
Snooker Society เดี๋ยวลดให้
ค่ะ
10%
แล้วรถ
โอ้ยมีส่วนลด
แต่เอาจริงๆนะ
ค่ะ
ถึงไม่บอกว่าจะโซเซตี้ก็ลดให้อยู่แล้ว
ค่ะ
ขอบคุณมากรู้
ก็เลยที่พี่เขาเป็นคนพิเศษก็เลยต้องบอกให้พี่เขาหน่อย
อืม
อันนี้อร่อยมากเลยนะเหลือเลยอ่ะ
ค่ะ ไม่เราจะห่อกลับค่ะ
ไม่ บอกแล้วจานเดียวไม่เคยพอ
โอเค
นี่ สั่งไว้กินตอนเย็น
บ๊ายบายสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับขอบคุณครับ
บ๊ายบาย